จากดราม่าที่น้องซาตินลูกเดิมบังเอิญวิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ จี พี เอส ครับ ลูกเดิมครับ
ใช่ครับ
วิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ จี ครับ
โอ้ย
เฮ้ยเรื่องจริง
อันนี้เวอร์ละเวอร์ละ
ไม่เวอร์ คนดูมีใครเชื่อบ้างครับว่ามันวิ่งถึง หนึ่งร้อยหกสิบ จี จริงๆนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยละกันนะครับและในวันนี้นะครับผมต้องส่งน้องซาตินมาลงแข่งในสนามครั้งแรกที่คลองห้าเพื่อพิสูจน์นะครับความแรงของมันนะงานนี้ซาตินแบกข้ามรุ่นอีกแน่นอนนะครับศึกระหว่างลูกเดิมนะครับปะทะเวฟหกหกนะฮะลูกห้าเก้าแล้วก็ลูกห้าสามเรียกได้ว่ามีแต่เสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งพี่ๆเขาบอกว่าเขามารอเสิร์ฟน้องซาตินเพียบนะครับงานนี้ผมจะรอดหรือไม่เรามาดูกันครับ
ลูกอะไร
ห้าเจ็ดครับ
เฮ้ย เท่าไหร่ครับลูกเท่าไหร่
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้าแกไม่รอดแน่บอกเลย
พูดแล้วขนลุกตัวจอจัวเครื่องจอเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
แกไม่รอดแน่
คนเขาไม่เชื่อจริงพี่ว่าร้อยหกสิบ
เฮ้ยร้อยหกสิบอยู่แล้วเวฟร้อยสิบไอลูกเดิมวิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ จี เชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อครับ
ลูกเดิมวิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ จี เชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อเลย
เชื่อไหมครับ ไม่เชื่อครับลูกเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ จี เชื่อไหมครับ
ผมไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อเหรอลูกเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ จี เชื่อไหม ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อป้าไม่เชื่ออะ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อครับพี่ไม่เชื่อ
ขึ้นให้ดูอยู่แล้วอ่ะเนี่ยขึ้นให้ดูเลย เมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ทำได้แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่ยากอีกต่อไปนะฮะ บอกเลยว่าน้องซาตินของจริงนี่เราบอกเขาว่า ลูกเดิม
ลูกอะไรครับลูกอะไร
ห้าเจ็ดครับ
เขาบอกว่าห้าเจ็ด
เฮ้ย เท่าไหร่ครับลูกเท่าไหร่
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้าห้าเก้า ดูดูดูแต่ว่าอะไรแกไม่รอดแน่บอกเลย แต่เดี๋ยวกูนี่แหละ แม่งเอ้ย มาเจอคันไหนได้บ้างเนี่ยตอนนี้มีแต่คนจ้องจะเล่นผมอยู่ ดูดิเขามารอเต็มเลย ไหนออกฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย ยังออกตัวไม่เป็นเลย ออกไงครับสอนหน่อยครับ
เอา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 ตูดเอาตูดให้โดนไอ้ตัวแหลมๆเอาข้างหน้าได้ยิ่งนั่งหน้าได้ยิ่งเยอะยิ่ง
โอเค มาเราเอาที่ชนเลยไหม
มากดได้ ค่อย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 ปล่อยไม่ใช่ค่อยค่อยปล่อยดิเพราะว่าการกดขาเข้ากับการกำขา
อ๋อ
แล้วก็ค่อยค่อยปล่อยหาระยะคัด หาระยะคัดค่อยค่อยปล่อยดูลองเช็คดูอ่านั่นแหละ อ่านั่นแหละคัด
เฮ้ยออกยากอยู่นะ มันไม่ชินกับระยะ มันไม่ชินกับระยะฮะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจะเอาน้องซาตินมาลงแข่งครั้งแรก ได้ครับได้ เอามาลงแข่งครั้งแรกในชีวิตของน้องซาตินนะฮะ สวัสดีครับ ขออีกรอบได้ไหม
อ่าลองดู
ออกไหมวะ
นั่งนั่งหน้าให้ได้มากที่สุด
อย่างนี้ไหม
นั่งหน้าให้ได้มากที่สุด ปล่อยเช็คก่อนปล่อยปล่อยขาเช็คก่อนปล่อยขาเช็คขาก่อน
ไม่ได้หรอ
เอาให้รอบตัดไปเลยเอาให้รอบตัดไปเลย
ต้องรอบตัดเหรอ
ใช่ป่ะตัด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 เออแล้วค่อยปล่อย
ไปลองในสนามดีกว่า
ไป
สงสารคน
เฮ้ยลองดี เฮ้ยพี่ นี่แพ้คันเนี้ย เอ้าทำไมแพ้อ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนเขาขี่ไหม เอาขี่เลยเหรอ เปลี่ยนเขาขี่ได้ไหม เอาแบบน้ำหนักเบาๆหน่อยอ่ะผมน้ำหนักเกือบเจ็ดสิบไหม
ไม่ได้ไม่ได้น้ำหนักตัวขี่ไม่ได้นะครับ ครั้งก่อนนะฮะก็คือรันก่อนหน้าเนี้ยเด็กคนนี้มันแดกรถผมไว้นะครับ ผมไม่ยอมนะครับ ไฟนี้ต้องให้ทองดีจัดการนะฮะแกไม่รอดแน่
เอาน้ำหนักสักห้าสิบดีไหม ได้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  เอาเปล่า เอาดิ โอเคโอเค จับไว้ เมื่อกี้ได้ทำการส่งมือดีนะฮะไปขี่แทนนะครับ เอาคนที่น้ำหนักพอๆกัน เพราะว่าผมตัวใหญ่
เคลียร์เข้ามาข้างในระวังระวังรถหลัง
เป็นไงบ้างครับ มันกลัว มันกลัวรถพี่ไง เฮ้ย มันบอกมันบอกว่าระเบิดตอนอยู่ท้ายมันว่าไป ไม่จริงอ่ะ
ถามพี่เขาเนี่ยเขาเห็นคาตาเลย
ใช่หรอ พี่ไม่เห็น มัน
ได้ไม่ยาก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไงใครต้องบอกผมอยู่เลย
เฮ้ย เรากำลังจะแซงไง กำลังจะแซงขึ้นไปแล้วมันระเบิดก็เลยยกคันเร่งไง
ดีไม่คว่ำ
<laughs> มันกลัวรถพี่ไง มันก็เลยแบบยางระเบิด พี่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวไว้ให้ให้แก้ พี่ดูแล้วพี่ไม่รอดแน่ เสียงดังมาก โอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เล่นด้วย โอเค ไว้เจอกัน
อย่าลืมนะครับ อยากดูแบบเร็วๆนะครับ กดติดตามและก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คลิปแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้รีบมาเป็นเมนต์แรกๆนะครับ ผมก็ไม่เคยทันเมนต์แรกสักทีนะครับ เมนต์แรกบอกเลยว่าโคตรเร็วโคตรไว โอ้ยสุดๆจริงๆนะครับ